การทำคลิปใครๆก็ทำได้ แต่จะทำยังไงล่ะคะให้คนดูคลิปเรานานขึ้น การที่มีคนดูคลิปเรานานๆ เอ ไอ จะตรวจจับว่าคลิปของเรามีคุณภาพ แล้วก็เปิดการมองเห็นคลิปของเราเป็นวงกว้าง ดูจากนิสัยตัวเองเวลาเล่น Facebook นะ ส่วนใหญ่ก็จะเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆว่ามันมีอะไรบ้าง เลื่อนไปจนเจอคลิปที่เราอยากจะดู ก็คือคลิปที่เตะตาคลิปที่สะดุดตาเรานั่นเอง คลิปที่อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร เราถึงจะหยุดดู คลิปที่แตกต่างไปจากพวก คลิปที่พาดหัวชวนสงสัยว่า เอ๊ะ อะไรข้างในมีอะไรนะ คลิปที่มันมีความรู้มีประโยชน์กับตัวเอง เราได้โจทย์ตรงนี้มาแล้วว่าพฤติกรรมเราเป็นแบบนี้ เราก็นำมาวิเคราะห์ค่ะ ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ให้ผู้คนมาหยุดดูคลิปเรา สังเกตค่ะว่าคลิปของเรายังขาดอะไรบ้าง ทำไมคนถึงไม่หยุดดู ลองเปิดหัวคลิปให้น่าสนใจดูค่ะ เปิดหัวคลิปให้ชวนสงสัย ภาพให้ชัด เสียงให้ชัด ทำยังไงก็ได้ให้ดึงดูดสายตาผู้ชม ให้เขาอยากดูคลิปของเราต่อ ให้เขาอยากรู้ว่าท้ายคลิปของเรามันจะมีอะไร สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้ค่ะ